หายใจเข้าลึกๆช้าๆหายใจออกช้าๆยาวๆทำความรู้สึกขึ้นมาที่จมูก ทำความรู้สึกขึ้นมาที่ลูกตา ค่อยๆลืมตาขึ้น ค่อยๆลืมตาขึ้น ลืมตาขึ้น สงบไหม เจ็บขา
<laughs> ครับตรงนี้
มันเป็นอย่างนี้ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง
ครับตะคริวกินขา
นะตอนต้นสงบป่ะ
สงบครับ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเจริญสติวิปัสสนากรรมฐาน หนทางจะไปพระนิพพาน
ครับ
ไปทางนี้เข้าใจป่ะ
ครับ
แล้วบุญเนี่ยขณะที่รู้ตัวเนี่ยบุญก็จะไหลเข้ามาไหลเข้ามา
ครับ
ทำให้สุขภาพดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการหายใจใช่ไหม
ครับ
ลมมันก็จะลงไปถึงลมปราณ มันจะลงไปถึงเหมือนกับกระบังลม
ครับ
และขณะที่ ร่างกายกำลังผลิตเมล็ดเลือดใช่ไหม มันก็จะได้อากาศบริสุทธิ์เพราะปกติคนทั่วไปหายใจแค่นี้ แล้วจะป่วย ถ้าสมมติว่าปล่อยเป็นธรรมชาติเนี่ย อวัยวะทุกอย่างเนี่ย จะทำงานตามปกติ ต่อมก็จะทำงานแบบ เป็นไปตามธรรมชาติ
ครับ
สมองเราเนี่ยเบาไหม
เบา
เบา
มันจะจัดคลื่นระบบ กระแสไฟในสมองเนี่ย เรียงเป็น ระเบียบเรียบร้อย บุญก็จะเกิดขึ้น พลังงานก็จะเกิดขึ้นรู้สึกใจมันหนักแน่นขึ้นไหม
มันหนักแน่น
มันมีพลัง
เหมือนมันนิ่งขึ้น
ทำให้ มีสติมีสมาธิ แล้วก็ทำให้เกิดปัญญา ใจยัง ขณะที่กำลัง ทำอย่างต่อเนื่องนี่นะ มันก็เป็นพลังที่เป็นสิริมงคล พระที่เขาไล่ผีเนี่ย เขาจะเอาอะไรมาไล่อ่ะ เขาต้องพลังจิตนี่แหละ จากความสงบใช่ไหม รวบรวมแล้วก็ ขณะนั้นน่ะสิ่งอัปมงคลในตัวเองสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด มันจะถูกขับออกไป ความวุ่นวายเรื่องราววุ่นแล้วก็โลกร้ายวิญญาณร้ายสิ่งที่มันมีแต่ปัญหาอันนี้เขาเรียกว่าสิ่งอัปมงคลใช่ไหม
ครับ
มันจะถูกขับออกไปแล้วมันก็จะไปดึงเอาสิริมงคลเข้ามา
ครับ
นี่ก็คือการปฏิบัติเพื่อที่ชำระกายวาจาใจ วิญญาณเขาก็จะได้บุญ
ครับ
เขาได้บุญเต็มที่แล้วเขาก็ไปเกิด เราเองก็จะได้มีพลังงานบวกขึ้นไปบวกขึ้นไปและในที่สุดถ้าทำต่อเนื่อง เราก็จะไปมีปัญญาที่จะฆ่ากิเลส พอไปพระนิพพานก็ไปอย่างนี้แหละ เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
เขาสอนเดินจงกรมไหมยัง
ยังไม่เคย
สอนยัง
เคยมาแต่ว่ายัง
ยังไม่ได้สอน
ยังครับ
พรุ่งนี้
สอนเมื่อเช้า
เดินครึ่งชั่วโมงนั่งครึ่งชั่วโมงสลับกันเข้าใจป่ะ
ครับ
เดินแบบมีสติ
ครับ
ไม่ต่างกันขณะที่เราเดินถ้าเรามีจิตใจจดจ่อกับการเคลื่อนไหวของกาย ก็ไม่มีโอกาสคิด เข้าใจป่ะแต่ไม่ใช่เดินแบบระเหยแบบเงี้ยไม่ได้
ครับ
เดินแบบมีสติรู้ว่าขณะนี้เท้ากำลังเคลื่อนไป ใช่ไหมอันนี้ก็จะได้บุญพระพุทธเจ้าก็เดินจงกรมเหมือนกัน นั่งสมาธิเหมือนกัน และเนี่ยก็จะเป็นพลังงานที่ จะทำให้เราเนี่ย ทั้งร่างกายโรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ก็จะหายและจะมีภูมิต้านทานแล้วก็ สิ่งอัปมงคลก็จะถูกขับออกไปสิ่งที่ดีก็จะกลับเข้ามาบุญกุศลก็จะเกิดขึ้นบุญเนี่ย มากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารอีก เข้าใจยังเพราะว่ามันจะเป็นเส้นทางไปสู่ การเข้าสู่พระนิพพาน นี่เลยเป็นบุญใหญ่อ่ะไปได้
ครับ